เมนูของโบมาแล้วจ้า ตึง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  น่าทานมาก
โอ้โหแล้วกุ้งนะบับบึบเลยอ่ะ
ไม่ไอติมอะอร่อยไหมแม่
อร่อย
มันก็ ทั้งหมดนะโดนไปแค่580 บาทเองอะทุกคนถือว่าราคาโอมากอะอันนี้ไอติมถ้วยไอติม
เนี่ยดูนี่ถ้วยแค่นี้ กับ ไอ้ท็อปปิ้งผลไม้นะ50 บาท
เออถูกมากไม่ Morning ค่ะทุกคนเช้านี้นะคะโบจะพาทุกคนนะคะมาทานร้านอาหารตามสั่งร้านหนึ่งนะคะมีชื่อว่าร้านป้าติ๊ดนั่นเองค่ะร้านนี้นะโบจะบอกว่าเป็นร้านอาหารตามสั่งนะทุกคนที่ให้เยอะอร่อยสด เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าหน้าตาอาหารนะคะจะน่าทานไหมแล้วก็รสชาติจะเป็นยังไงตามมากันเลยจ้า ตอนนี้นะทุกคนโบก็อยู่ในร้านครัวป้าติ๊ดแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะมานะทุกคนก็ลองกด GPS มานะทุกคนก็อยู่โซน พัทยาจอมเทียนนะคะ แล้วนี่ก็เป็นเมนูนะคะของร้านป้าติ๊ดนะคะ
ที่หนึ่ง
ก็จะมีคำแนะนำลูกค้าด้วยนะทุกคนเนี่ยคือมีการเลือกเมนูอะไรอย่างเงี้ยนะ มีพวกปีกไก่ทอดอะไรด้วยนะ แต่ว่ามันมีเมนูเขาเยอะมากเลย แต่เมื่อกี้นะทุกคนโบสั่งเป็นกะเพรากุ้งทุกคนก็ราคาจะอยู่ที่350ต่อจานนะ แต่ว่าเขาให้เยอะจริงๆอ่ะ เราต้องมาวัดกันที่รสชาติ ของอาหารเนาะ แล้วก็
ทานได้สามคนอ่ะ
วัตถุดิบ ที่สด อันนี้นะทุกคนเขามีเป็นแบบเหมือนเพิ่มท็อปปิ้งด้วยนะ ก็คือจะมีเป็นไข่ดงไข่ดาวเลย แต่ว่าโบเลือกเป็นไข่ขยี้หรือว่าไข่คนนะ
เจียวไข่อร่อย
อันนี้ก็เพิ่มมาเป็น 20 บาท แล้วเมื่อกี้โบมีแบบเพิ่มกุ้งด้วยทุกคน เพิ่มกุ้งก็เพิ่มอีก50 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคนว่ามันจะเยอะมากมาย
บึก บิ๊กบึ้ม
ระดับไหน ทุกคนคะ ตอนนี้กะเพราของแม่มาแล้วทุกคน เป็นกะเพราอะไรแม่ สั่งเป็นปลาหมึกกับกุ้งนะ ทุกคนดูดิ ตึ้งตึ้ง
ปลาหมึกกุ้ง บะละหึม
เยอะมาก เต็มคาราเบลอีกแล้วทุกคน เรากินเต็มคาราเบลกันทุกวัน เดี๋ยวให้แม่ลองชิมว่าจะอร่อยแค่ไหน เพราะว่าสั่งแบบเผ็ดน้อยมาทุกคน แม่ว่าแม่จะกินหมดไหมเนี่ย
โอ้โหเต็มคาราเบล
<laughs> ดูดิ
มาก
เยอะมากอันนี้คือสั่งแบบไซส์
มหาศา ล
S ใช่ไหม
ใช่ S นะเนี่ย S
ขนาด S นะทุกคน
ถ้าใครมานะ สองคนกินได้
ใหญ่มาก เยอะมาก
เอาไข่นิดนึง
ปลาหมึกนี่คือแบบว่าเป็นแว่นหนามากเลยเนาะ
อืมแล้วกุ้งก็บึก
ใหญ่บึบบึบ
ทุกอย่างบึก
เดี๋ยวมารอดูของโบนะ เพราะว่าสั่งเป็นกุ้งล้วนและแถมเพิ่มกุ้งด้วยทุกคน
เออ
มาแล้วจ้า กุ้งตัวเป็นๆเลย ตึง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  ดูไข่ข้นเขาทุกคน โอ้โห น่าทานมาก ตั้ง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 โอ้โห ดูพริก ดูพริก อันนี้คือพอเราเพิ่มกุ้งนะทุกคน เพิ่ม50 บาท ต้องกินกับไข่ข้น กุ้งนิ่มมาก อร่อยอ่ะ รสชาติดีมากทุกคน เป็นเลขที่ออกนะคะ ก็อยู่ที่ 580 บาทนะคะ ที่ทานไปวันนี้ทั้งหมดนะทุกคนก็จะมีก๋วยเตี๋ยวของแม่นะจ๊ะ ก็อยู่ที่ 60 บาท มีข้าวกระเพรา ทะเลที่ว่าเพิ่มไข่เจียวนะ ก็ 120 บาท เอ้ย 140 บาท แล้วก็กะเพรากุ้งที่เพิ่มท็อปปิ้งอะไรไปก็แค่ 200 บาทเองทุกคนดูดิ ไม่แพงเลยอ่ะ แล้วก็
จัง
มีผลไม้ 40 บาท แล้วก็ไอศครีม ไอศครีมที่นี่นะทุกคนเป็นไอศครีมกะทินะ อร่อยมาก เป็นไงแม่อร่อยไหม
โอ้โหเนี่ยแล้วกุ้งนะบับบึบเลยอ่ะ
ไม่ไอติมอะอร่อยไหมแม่ <laughs> อร่อยใช่ไหม
อร่อยท็อปปิ้งผลไม้นะ
เออ
ลำไยขนุน
เยี่ยมเลยเนาะ
นี่ท็อปปิ้งผลไม้นะ50 บาท
ถูกมาก ไม่แพงแล้วอร่อยอ่ะ อย่างนี้แหละที่ทุกคนตามหา ร้านนี้นะคะ ครัวป้าติ๊ดนะคะ ก็คือ เขาจะเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง บ่าย 3นะทุกคน อันนี้ร้านตอนนี้เราก็ประมาณเที่ยงละ เดี๋ยวอีก2 ชั่วโมงเขาก็ปิดแล้วแม่ <laughs>
อืมก็ปิดเร็ว ไปรับประทานกันเลย
นะคะโบกับแม่ก็ ทานอาหารที่ร้านป้าติ๊ดนะคะ ครัวร้านป้าติ๊ดนะคะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ร้านนี้นะคะ ก็คือเปิดตั้งแต่ 10 โมงนะคะ ถึงบ่าย 3 แล้วก็หยุดทุกวันศุกร์นะคะ ห้ามมาวันศุกร์โดยเด็ดขาด <laughs> เพราะว่าคนจะเยอะมาก แล้วก็อาจจะต้องแบบรอนานมากๆอะไรเงี้ย ส่วนตอนนี้นะ เดี๋ยวเรากำลังไป ที่ ท่าเรือแหลมบาลีไฮนะคะ ทุกคน เพื่อที่ว่าจะข้ามไป ที่ไหนนะแม่ เกาะล้านเนาะ
ไปก่อนร้าน
เราจะไปเที่ยวกันที่เกาะล้านจ้ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ แหลมบาลีไฮ